น่อเขาช่วยคนอื่นจ่ายด้ยเออเจ๊เอาอะไรไว้ก็บอกผมดิคนอื่นเขาจะาราะทาใบโมนาไม่ทราหรอกตุดตํำๆนี่วันนี้จะทรบใบไปเตมตามเลยเราเยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ๋ ข่าปากเราไม่มีเต็งเต็งหา้าตัวหกสูงอ่ะหกหากกา้าบ่อนามีเอียวมื่นหนึ่งเดี๋ยวละมื่นสามไม่เอาเหรอเอสามอะไรเอาไหมผมจะเมาจะข้างบนไหนเะจ๊จะเอาไปไหนอเอาไปเลยเอาไปทีนี่นะไม่ไม่เอาสีเอีวเนี่ยสีเอีวเนี่ยมันี ยังไงเอาเจ๊ข้าสามไปพาปากเต็งตำถ้าเลือก็เลือเอียวอ่ะไม่ถูกให้มันรู้ไปถ้าไม่ถูกไปขายวัวน้อยเด้ไปขายวัวน้อยเด้คือเก่าอันนี้เจ้าคนเก่อันนี้กินโอ้แต่แต่ยังซีไปไหนวะตามกินไปดิตาปากก็โดนเอียวไหม อันนี้ก็ต่ำตำโยมมือหนึ่งบ่อืมอันนี้ติงอเอามาจากเต็งต่ำเปนบ่ว่าจะมาเต็งซีสองหมื่เต็งซีมปนบ่อือกว่าเต็งซีอืม่สิบห้าใบนะสิบห้าใบอืมหกมือหนึ่งเปนบ่อืมเดี๋ยมสองสิบห้าเก้สิบสิบสองสามสีา

จะเอาอีกก็ได้นะให้มีผมก็เอานะวตีได้เงี้ยดิบอขาดในทวงมับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ยาวเลเ่งปลางลาสามสองสามสี่ห้าหกอ้ยเสอมาออกหกเนี่ยอันตาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่อือตัวนี้ไปไกลเหลือเกินอ่ะพาปลาเต็งต่ำตัวละหมื่นหกสอ กันไว้ก่อนนิ่งเลยบออาเจนเนี่ยผมเหมาให้ล้อมนอกกับสามตัวเนี่ยเอาไปใส่เอียวเดียวจะมาได้ไงหกสองหกสามหกเอียวห้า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 ยบด้วยโอ้โหจอมเมืองก็เวนน่คนได้กินโอ้เปล่าเอียวออกปากอะไรเวนนี่คนได้กินมันมา มานไปโกก็ไม่ได like well, oh. ้ก no? ินเอาตหาเลยวะเนาะเอ้เก่งเหรอวะเก่งเก้งเลยมันติงหามั้เสียปลาเปิดเลยติงสออ๋อจ้าติงสองนอหานะขยาเจ๊ขยาเจ๊ดีละอ่ะดูตามาตาเดือน ออกอะไรเมื่อกี้เอาห้าใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยังวหน่งสองสาสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอาหกเนี่ยคือยังไม่เจออาวห้าต่ำหเอ้หกสูงห้าสูงลงนำ้ำตาลเต็หก 6 0สูไปอ้าวเปิดดูทีเดียวกันก็ได้เดียวหาสามหาสองเอายังนัดอะไังหาไปหาสองซ้ำไปเสี่ยวหกว่าหาสามสองหาสามอาพีปล่อให้พี่เก็บปวดหัวหก เลี้ยงเป็ดเลี <S <S ้ยงอะเี hmm> ้หกลมแล้วหมดเลยต้องไปออกตองออกซัิรกินนะมารวมต้งหานเปาหาบัน้มัสสองสองอีกไม่แง่นน่ไหมโลหนาโลภรังดีเลยโลภปาลบลภรังตัว้าลภก็ก็กินตายดูดูด อยาหาว่ามีเตือนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเ็ดเอื้ <S 1> 1. <S อนจะว่างบ้จะจ้างไปขยำสิสืไปขยำให้ดูก่ไม่ว่างไหนว่างมันนู่นตกลายทัดไปได้ส่วนพวกนี้ก็ไปโอกลื่นสายขยำมันก็จะจ้างไปขยำจะไปเดินสายที่ไหนก็บอกเลยนะสกิป้วยนะ วันแรกถ้าวันวันสำคัญหกสามก็จะวางอยู่ประมาณวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสหกสองห้าสองกันนะจึงกลางคืนครับว่าห้าสองกลางคืนละเอาต้มขึ้นมาใส่พวกซุ้ไงใส่ตั้มไนต์นี่ต้มเดียวนี่เนาะ เดี๋ยวหาสองเฮ้ยเพิ่นขยำทงางขางี่ว่าเนาะอืมเฮ้ยทางหลังดีกว่าอืมหาสองอยู่สี่ใบใส่หกสูงเลยใส่หกสูงอ่าขะขาสองขยำเรื่องนี้ทั้งหมดเลยเจทั้งหมดเลยนะเดียวตามซีเอาก่อนพอาะวทั้ง <laughs> ไม่ได้ขั้วปรับเลยมือนหนึ่งเนาะทั้งหมดไม่ใส่ยิงแดงถ้ามันหนักหนักเอวถ้ามันเ,<อ>เกินก็ไปใส่หนึ่งสองสามเอ้ยว่าเกิน ที่เหลือเต็งตําเปิดขึ้นก็เห็นหกแล้วตัวแรกโอ้หกตั้งหกดอกแรกเลยหกสามเยี่ยมไหมโอ้โดนเจ้าโดนมาไเจ๊ยังเพิ่งจับนะโอ้ยเพิ่งจับนะอย่าเพิ่งจับนะเท่าไหร่นะกี่ใบกี่แปดใบแปดใบนะคะออกแล้วโดนเต็มเต็มไหมอ่านับให้หน่อยอ๋อมาอย่าไม่กินโดนเต็มเต็มอันนี้ไม่ถูกอันนี้ไม่ไม่ถูกอันนี้เปดใบนะอ่านี่เจ๊กิน กินหดไรก็เจ๊น้ํให te ้ผมหน่อยที 10, 11, ่ผมถูกเขาเจ้าชองเจ้าดิน <ous hei> ั <ten> okay. bueno ่นแหละจำเดียวเท่าไหร่เมื Hart ่อก <episodes> ี้จำเดียวหมื่นหน่งของกัมื้อเดียวแค่นั้นละสิบเสามหมื่นสี่พบาทสี่หมื่นสีอันนี้ก็หมื่นหนึ่งอ่าสี่หมืนสี่ตัวนั้นอย่าเพิ่งนับนะสี่หมื่นสี่แล้วนับกันนสี่หมื่นสี่ต้องแค่เท่าไหร่ะแปดหมื่นแปดแปดหมื่นแปดหมื่นแปดหนึ่งนับกันเอาไว้น อย่าเพิ่งอไตัวนั้นไม่ต้องนับเอาทีละแผลนั่นแหละห้ยไปยังสายยันไปจักวันสามหมืห้ยังสายยันไปสักวันสามหมนับรวมเลยแล้วค่อยแยกให้แต่ว่ามันแปดหมื่นแปดถูกไหมเอาห้ไปยังสายยันไปสักวันเออนไปสามหมื่นสาม จะเหลือห้าหมื่นห้มนะหายยัสราจกันสามหมื่เดี <h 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 ๋ยวคอยบอกให้ห้าหกเจ็ดแปดสามห่นลงมาหนึ่งสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสสิบ้าสิบหสิเจ็ดสิแปดสิก้ายี่สบเอ็ดยี่ิสองยสสามยห้ายี่สิกิเจ็ดยี่แดิบเก้าสาสิบออ้าตีงหกไปมาสามหื่นเตียงหกมาก่อนสามหม่น ป่อยต็งหกหมืนเนื่องด้3 0 0สามหมื่นมาสกรลเอาเท่าไรเส็สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอนีก็ือวดีสิเก้สิบกาสิบไปหรอเนาเจ็ดสิบกอยหลวงขอใรไปรเนาะไม่จะจะได้จะได้รู้ว่าต้องจ่ายเท่าไหร่นี่ละเนี่ยจะนี่อีกสอ0 0ม สองหมืนสี่สองมืนสี่เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมื่นสองเก้าสิบสเอ็ดสบสองอยู่แค่แปดหมื่นแล้วเหรออันนี้นี่สิบสองก่อนนะเนี่ยสี่สี่นัเนี่ยอ่าม่อยู่นหกหมื่นหนึ่งสองสามสี่อ้าหไลาไปได้หมดแล้วเรียวสมสิเสี่สิบ้าสิบสิบเจ็ดสิแปดสเก้ายี่สิบยี่ิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเท่าไหร่นะหกหมื่นแล้ว อีกสามหมื่นอีกสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสบสสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบเมืนแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยีหยเก้าสไม่ทันนับอย่างงี้ให้ดูทีละแผลทีนี้ตรงนี้หามืนสี่หาหมื่นสีใช่ไหมแปดไปแปดแปดไปก็สี่หมื่นหาแปดสี่สิบ สี่หมื่อันนี้เอาทุบไปก่อนสี่หมื่นแปดสี่หมืนแปดสี่สหมื่นแปดเจ็ดแปดไปพเงินสี่หมื่นแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยสิบเอยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่บ้ายี่สิบหกิเจ็ดยี่บแดยิบเก้าสามสิบอาวีนเลยสามเอดสามสองสาสมสมสี่สามห้าสาหกสเจ็ดสามปดสมเก้าสี่สิบเออได้แวไหม จะเป็เต้จะร้เต้ตาำใจฝ่ายชดเตอเจ็ดยาวทั้งสีเรียบร้อย้วยหกเจ็ดแปดเก้าสิบบอกเลยถ้าเจ๊นี้ต่าได้เจกินสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเียว้โหนอสองสามสี่ห้าอือละหมื่นพาปาก เสียเพราะตำ่ำไม่เป็นไรเพราะเราไฟต่ำอ oh, ืมไฟต่ำนะคะโอ้าสต์ต <elementary> ่อหาดูสองกั่าองไรล่ะองใบการใบ้ังต่ำสองต้นหาสองสับหนังไปยลาทีไปไปไปจิตเบาสองอ๋อ เอาะไรคตัวเต็งมาเต็งห่าอ๋อว่าใส่หกซูงเหี้ยบทั้งนี้ว่าหกซูงไม่ฮหอนไปไม่กล้าหรอกหานั่นเบาเด้อยหานั่นเอาตัวนี้เอาตัวนี้หันชอบตามไม่กล้าเพราะโดนเมื่อกี้เจ็บหนักที่อย่างงี้เกมบอโบหากับสองเงี้ว่ะที่อย่างงี้เจ็บตั้มสองนับไปเจ้จะเสียเดื่อนหนึ่งคอยผู้เดียวละตั้มตั้มสองมัน นี่เลยน่ตัมสองตัมเยอะไปเลยไอ้ิไีตนตั้มหมืนตัมสองบมืนต้มสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเสิบม่ย่านมืคนละสามมืะเจ็ดไปคนละสามมทางนี้สี่องตัมสองตัมหนึ่งมืสองตัทางโน้นตัมหัวส้ ได้เยอะนี aquilo, si? ่เ้าต่ส้ามื่นเอียวตำกับเต็งตำตัวละหมื่นอันตําเยอะเท่าไหร่จ๊หมื่นหนึ่งหนมืบาทเท่ากับสามหมแล้วก็เต็งตำหมื่นหนึ่งเป็นห้าหม อะไรสองบ่เจ็ดแด็เจ็ดดสองหมือสเอแต่งตเอกห้องนีว่าเปงหนึ่งหมดแล้วหมดแล้วมแค่นั้นหมดไของพระเอกกดนอืดูได้พี่นออืี้ได้มีไปหอีกแล้วหนึ่งสองามี่ืน หกเจ็ดแปดเก้าสิบอืม่ยตงนี้น่เตีงตามผาปาเตีงตามผาปาเตียงกรอกเพราะว่ามัาานักถึงสองเที่ยนะสามหกขายเยอกับอืม <c oughs> <c oughs> งูดีก็เอาไปไปเปิดไม่เอาหรอกเข็ดเอาลูย่านกนะข้าออกมาสิไดายสามหกเออเข้าออกมาสิได้้เอายเข้าออกมาเสียดายกินแค่เนี้ยแค่เนี้ยกินแค่เนี้ยครับแค่นั้นล่ะนี่หรอกินแค่นั้นล่ะครับที่เหลือโดนเขาเต็มเต็มไปไปเขอยวใจเย็นเนี่ย จากกอนกตามตั้มงอะไเนาะอกสามตัมไปใชคคือโ่ไปตองะซี่เม่นันสอันนี้ของสองหมืน่นอาไปสองเมื่นนไ่ได้หรอกลงไม่ลงกลแล้วสามสห้าเอสองสามสไปสองเมื าเยแต่ประเอกตัวนี้พอะแคทุกเดดเกสิบด้วยคนเดียวอีกแล้วเกเจ็ดปกับสิบสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าแปดสี่สิบแปดแปดหมื่น่เทระแพรก่อนอันนี้มามาก่อนสี่หมบวกสูงจ่ลกเป็นไรหลยหลาก็จใจหนึ่งสองสกเจบสิ là <laughs> ừ. đây là Bốn mươi nghìn. Sơ sơ tiền, chờ xếp vào lãi thành lớp sáu, เพิ่นเขย่าดีเลยนะเพิ่นเขย่าดีทริจะไรี้เ่าะไรเงี้ยโอ้มันออกไปดุกคูเนาะเพิ่นเนนขย่าออกไปดุกคูดิ้งบูมันงคู่นั่นแหละอ่าขี้เกียจงอนแต่เส้นเนาะอ่ะดูเล่นสูงมากดิบ่ซองกระหาตันตอนนั้นออก4 2เดียวอืมพอไฟสูงแล้วก็กออกตามอีกงนอ ยงกเท่เนี่ยหนึ่มืนานสองใบอาไม่สองจาสงจาคอยลงเต็งแล้วเจคอยลงคอยลงตนให้แล้วเอาเอาวะบ่เาตาเอานียบ่แล้วคนมาช่งมีเนเฉิและเนีเอาวาจ้ายนะโมโหเอยเอาไม่เเอาไม่จ๊กับค ก้าพวาแล้วก็พวงาสามแล้วก็หกสูงได้เรียนได้เรียนเจ้าก้าพวหาเนาะมักกะซีดำข้อข้าขกงเสียเงินี่กหาสามเป็นพกหาสามหกสูงก็เอาง่ายว่าตออเนียเอามายิ่งแดงเลือเป็นยิ่งแดงเอนักเดี่ยวข้จเปี่ยนดูค่าขอยเสียเงินถ้าไม่เสียก็ไม่เป็นไรเดียวเนาะเดี่ยกับซีละ เอ้าโอ้ยยากคเี่ยเอียวกับซีเปิดคืบหมดเปิดยวกเปิดหกสีการันตีเกัาโค้งหาหรือเป็นสี่มื่นสิก็ถือคอยวกกเสียจากถูกแค่ตัซีกับเอียวเราเปิดบุบเลยตี๋คนรีโมทแม่ดตคนรีโมทครูเทียนเคยออกซที่สองเอียวเออไอ้เพื่นเราครับคนรีโมทเอาอีดีเลย เด็กว่าเป็นสีตาที่เราบอบหลุดคนต่งๆยัง่าฮะทางหุ่นเต่งยังมีเต่งปะไม่มีมมีเต่งหกสูงเนมดเต่งไป็ห้าสูงกสูโอ้เห็นสีกับเอวขักเพิทูบเลยว่กตดีไกแล้วจิ้มทาแล้วลุยโอ้ตายจังยมก็ได้เต็มๆแล้วนยิ่งเด้งพี่ตกจะได้ว่าใช่ใรจะลเอกกมันว่านยสมไป

อันนั้นเจยยูเอียวเดี๋ยวเปิดไ่ใช่ไหมจะเปิดปะแขนจะเึงปะไ่ยแลวก็แคนตันแล้วเดยวมาเปเลยอันนัยูเอียวเดียวเกินดียูดีจะเสยเสอกซีกับเยี่ยวก่อนนะออกสกับเยี่ยวก่อนนะเห็นหกชนใจหน่อย้สามสองสามนี่เจ้เนี่ยไก่ตัวก็ปสาม สิบาใบท่ามก็ตัวเจ้าเอาเปาสามาสันติเจ้าลองมุง่งแคอยติงสามไปสองหมืละเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสามสี่ส้าโอ้ยันสองสามเก้าพันเนี่ยคอยนับผิดสันติคอยพี่จังนับสิบใบปะสิบสิบเจอเออเจ้งจีนไหม Nắp hay coi lúc bên <laughs> đây về chợ sĩ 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 ch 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 chợ sĩ ch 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 ch